Breaking the Cycle ครับ ก็ หลังจากที่ผมไปดูหนังเรื่องนี้มานะครับ ผมไปดู วันที่ 8 มิถุนายนนะครับ คือไม่ได้ไปดูที่ 6 นั่นแหละ เพราะว่า ไม่ว่างนะครับ แล้วก็หลังจากที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วนะครับ อารมณ์ที่ได้หลังจากดูหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่อารมณ์เศร้า ไม่ใช่อารมณ์สนุก ไม่ใช่อารมณ์เกลียดชัง แต่เป็นอารมณ์แบบ ปลงอาลัยอาวรณ์กับการเมืองไทย ที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่ไม่สามารถ break the cycle ได้นะครับ ผมจะบอกถึงคะแนนก่อนนะ คะแนนหนังเรื่องนี้จะมีอยู่ โดยที่ผมให้นะครับ ให้เป็น3ระดับนะครับ คือกลุ่มแรกนะครับ คือกลุ่มที่ เป็น แฟนอนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ได้เลือกอนาคตใหม่กับก้าวไกล แต่ว่าเลือกพรรคการเมืองอื่นๆ ที่ไม่ใช่ พรรคการเมืองของ ลุงตู่นะครับ กับคนที่ติดตามการเมืองอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ได้ เป็นแบบแฟนอนาคตใหม่ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ เป็นแฟน ลุงตู่หรือว่า เป็นคนที่ไม่ได้ติดตามการเมืองนะครับ โดยกลุ่มแรกนะครับ ผมจะพูดถึง กลุ่มของ คนที่ไม่ได้ติดตามการเมืองหรือว่าคนที่ เป็นแฟนของลุงตู่นะครับ โดยหนังเรื่องนี้ถ้าคุณไปดูนะครับ คุณสามารถให้คะแนนได้มากสุดแค่3คะแนนนะครับ เพราะว่า หนังเรื่องนี้ เป็นการ ทำมาเพื่อ อธิบายประชาธิปไตยในระบอบของประเทศไทย แล้วก็ เป็นการโจมตี ไม่ใช่โจมตีลุงตู่นะครับ แต่เป็นการโจมตีรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ลุงตู่เขียนขึ้นมาต่างหาก คนร้ายที่แท้จริงของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ลุงตู่นะครับ แต่ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ลุงตู่เขียนขึ้นมาเป็นกฎ ของการรัฐประหารที่เอื้อต่อ การสืบทอดอำนาจ แต่ไม่ได้เป็นการโจมตีลุงตู่นะครับ เป็นการโจมตีหลักการของลุงตู่ ทุกคนงงไหม สำหรับ คะแนนก็น่าจะมากสุดแค่3คะแนนนั่นแหละ แล้วก็กลุ่มคนที่2นะครับ ก็คือ คนที่ไม่ได้เชียร์ อนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกล แต่ว่าติดตามการเมืองนะครับ คุณสามารถให้คะแนนมากสุด น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 คะแนนนะครับ เพราะว่า หนังเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงนโยบายของพรรคการเมืองไหนเลย เป็นการพูดถึงกระแส และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดเป็นไปได้จริงนะครับ ไม่ได้ทำแบบมาอวยอนาคตใหม่ แล้วก็ไม่ได้ทำมาอวยพรรคการเมืองอื่นๆ เป็นการสะท้อนสังคม ประชาธิปไตยของไทยแค่นั้น แล้วก็กลุ่มคนที่3นะคือกลุ่มคนที่เป็น แฟน อนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลนะครับ คือถ้าไปดูหนังเรื่องนี้คุณจะแบบตื้นตันแบบมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นการแบบเหมือน ย้อนเรื่องราวที่ พวกเขาได้ต่อสู้กันมา จาก พรรคเล็กที่ไม่มีอะไรเลย สู่พรรคใหญ่ โดยการทำกระแสและการ ตีแผ่ การเมืองของประเทศไทย ในมุมของเบื้องหลังการทำงานของพรรคอนาคตใหม่ ใครที่งงว่าทำไมผมถึงสรุปคะแนน ออกมาเป็น3รูปแบบอย่างนี้ เพราะว่า พอผมไปดูหนังเรื่องนี้ผม เหมือนแบบ ได้เห็นตัวเองในอดีตนะครับ ที่ ตอนปี 62 ผมไม่ได้เชียร์อนาคตใหม่ ไม่ได้เชียร์ลุงตู่ ผมเลือกประชาธิปัตย์ เพราะว่า ครอบครัวผม ปลูกฝังมาด้วยการ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ทุจริตคอร์รัปชัน ทักษิณเป็นคนโกง ของประเทศ ตอนนั้นผมเลยกา พรรคประชาธิปัตย์ไป แล้วก็ตอนปี ก่อนปี 57 ก่อนการรัฐประหารน่ะ ผมก็ ไปเข้าร่วม <laughs> แกนนำกปปส. เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอานกหวีดมาให้ดูเลย นี่นะครับเนี่ย ส่วนมือตบพังไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมเลยเข้าใจทั้งคนที่ เป็นกลางทางการเมือง คนที่เชียร์ลุงตู่ คนที่เชียร์อนาคตใหม่ เพราะหลังจากที่ พรรคประชาธิปัตย์จับมือกับลุงตู่ตอนนั้น คือเดโมแครตอะประชาธิปัตย์อะจับมือกับรัฐประหารอะ คือแบบตอนนั้นผมก็หมดศรัทธาไปเลย ผมก็เลยแบบเข้าใจ ทุกมุมมองการเมืองของคนไทยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการรีวิวหนัง โดยที่ เป็นการรีวิวหนังโดย เนื้อบทภาพยนตร์หนังนะครับ ที่ไม่ใช่การ มองจาก ภายนอกนะครับ จะไม่มีการอคติ และก็จะไม่มีการอวย หนังนะครับ โดยหนังนะครับก็จะ บอกเล่าเบื้องหลังการทำงานของพรรคอนาคตใหม่ จากการเริ่มก่อตั้ง การมีกระแส การ โดนคดี แล้วก็การถูกยุบหนังนะครับ โดยจะพูดถึง ตัวเอกนะครับ ก็คือ คุณธนาธรนะครับ และก็ครอบครัวของคุณธนาธรด้วยนะครับ แล้วก็ จะพูดถึงการ reaction ของเบื้องหลังตอนที่ เป็นการมีกระแสการก่อตั้งพรรคแล้วก็การถูกยุบพรรคว่าเบื้องหลังเขา มี reaction กันยังไง ถ้าจะเปรียบเทียบหนังเรื่องนี้เหมือนหนังเรื่องอื่นก็น่าจะประมาณหนังของพี่ตูนนะครับเชื่อบ้ากล้าก้าวนะครับ ถ้าคุณดูเชื่อบ้ากล้าก้าวแล้ว คุณมีอารมณ์ร่วมกับหนัง ทำให้หนังไม่เบื่อ คุณสามารถไปดูหนังเรื่องนี้ได้นะครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆกันนะครับเป็นหนังสารคดีเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ มีเรื่องไหนดีไปกว่ากัน งงไหมโอเคนะครับต่อไปจะเป็นการ สปอยเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับคือจริงๆเราก็รู้เนื้อเรื่องของหนังอยู่แล้วแหละประมาณ 90% นะครับเพราะว่าเป็นการ เล่า เหตุการณ์จริงของประเทศไทยเมื่อปี 62 ซึ่งเราก็รู้ผล ของการเลือกตั้งอยู่แล้ว และก็รู้กลไกของประชาธิปไตยของไทยอยู่แล้ว โดย 90% ของหนังนะครับเราจะรู้อยู่แล้ว ส่วนอีก 10% ก็จะเป็นเหตุการณ์2เหตุการณ์นะครับคือเหตุการณ์แรกนะครับคือเหตุการณ์หลังจากเลือกตั้งเสร็จ แล้วมีการจับมือกันของพรรค ฝ่าย ประชาธิปไตยกับฝ่าย ของรัฐประหาร โดยเหตุการณ์แรกนะครับจะเป็น เหตุการณ์ที่อยู่ในรถตู้กล้อง จะถ่ายแต่เฉพาะคนขับและมีเสียง ของ คุณช่อกับคุณเอก ก็คือพรรณิกากับธนาธรนะครับคุยกันว่า อีก2พรรคที่ยังไม่ได้ เข้าร่วม กับพรรคประชาธิปไตยกับพรรครัฐประหารว่าเขาจะไปเข้าร่วมกับพรรคไหน ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง <laughs> ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ หลังจากศาลวินิจฉัยให้ยุบพรรคอนาคตใหม่ แล้วจะเป็นการ reaction ของ คนในพรรค ในห้องสี่เหลี่ยม ว่าเขารู้สึกยังไงมีการแสดงออกทางท่าทางหน้าตายังไง โดยเหตุการณ์เนี้ย เป็น เฉพาะตากล้องของ พรรคอนาคตใหม่ที่ส่ง footage มาให้ทางทีมงานตัดต่อของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยก็จะมีแค่2เหตุการณ์นี้แหละ ที่เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่รู้ แต่ว่าผมว่าก็คุ้มค่าที่จะเข้าไปดูในโรงนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนไปดูกันเยอะนะครับสนับสนุนหนังไทยนะครับ สำหรับ ผู้กำกับ2คนที่เป็นผู้กำกับอิสระนะครับที่ เป็นผู้กำกับหน้าใหม่นะครับ ก็ไปดูหนังกันเยอะนะครับให้ ผู้กำกับเขามีกำลังใจในการทำหนังต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง